ขอบคุณครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับบุ๋นเปรมอีกสักครั้งหนึ่งครั
ครับขอบคุณ
บ ขอบคุณ ว้าวว้าว โอ้โหนะฮะแต่ละโชว์เรียกว่ามีเรื่องราว
ค่ะ
มี story ทั้งหมด
ใช่
ถูกต้อง
เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
ครับผม
นะฮะเกี่ยวกับโชว์ในช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
ได้ครับผมก็เพลงแรกของผมของบุญมันคือพบเพื่อจากรักเพื่อลาครับผมก็จะเป็นอยู่ในช่วงที่เรา cast ซีรีส์มาด้วยกันแล้วก็คือเรื่องด้ายแดงครับผมมัน
ครับ
ค่ะ
ก็เล่าผ่านช่วงนั้นว่าเอ้ยเรามีเพลงนี้เป็นเหมือนการ remember ในหัวว่า เพลงเนี้ยมันอยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับผมก็คือเป็นช่วงของด้ายแดง
อ่า
แล้วก็ของเปรมก็จะเป็น
ใช่ เชือกป่านครับผม
ใช่ครับผม
ใช่
ก็คือคนคนนั้นนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ฮะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าคือผมกับพี่บุญอยากเล่าเรื่องนะว่าเรา
แล้ว
ใช่
ผ่านอะไรมาบ้าง ด้ายแดงเสร็จแล้วก็มาเชือกป่านเราก็เลยอยากเล่าเรื่องการเดินทางของเราทั้งสองคน
ค่ะ อ่า
ใช่ครับผมแล้ว
ครับผม
แล้วก็
ก็
สุดท้ายนี้ มันมีหลายๆคนที่เห็นที่เป็นข้อความขึ้นและข้อความเสียงใช่ไหม คือตอนนั้นเป็นช่วงที่ ผมกับพี่บุญเคว้งฮะไม่รู้จะทำอะไรต่อพอมันจบเชือกป่าน
ใช่ ดิ่งดาว
<laughs> คือมันเป็นเหมือนกับว่า
ใช่
เชือกป่านเป็นโปรเจกต์ที่เรารอมานานมากค่อนข้างจะ
ใช่
3-4 ปีได้ พอมันจบแล้วครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำไงต่อ
ใช่มันเคว้งไปหมดเพราะ จุดหมายหลักของเราตอนนั้นนะที่รอมา3-4 ปีมันคือเชือกป่าน
ค่ะ
ครับ
แต่มันจบแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปทำอะไรต่อดีวะจบเชือกป่านแล้วทำอะไรต่อดี
ครับผม
ก็เลยเป็นคำตอบว่าไม่รู้ดิ
อืม
ใช
อืม่ใช่ครับผมแต่พอเราได้ดู ทวิตหลายๆทวิตของแฟนคลับที่เขาแบบ อยากให้มีเรื่องนี้ต่ออยากให้ทำก้าวไปข้างหน้าด้วยกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนคลับเขาทวิตขึ้นมาว่าเอ้ยเป็นกำลังใจให้ support เสมอนะครับผมแบบ
ค่ะ
inter fan support อยู่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยแล้วเรา จะทิ้งพวกเขาเหรอ
อืม
แล้วเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเราก็ไม่อยากทิ้งเขา เราก็เลยถามกับเปรมว่า งั้นเราหา goal ใหม่ของเราดีกว่าเราอยากให้ goal อยากได้ goal ไหนงั้นเราตั้งใจทำไปด้วยกันก่อนใช่ครับผม
ครับ
ซึ่ง goal ของเราตอนนี้ก็คืออยากได้รับรางวัลในซีรีส์ที่เราเล่นโดยที่แบบเป็นรางวัลที่มาจากกรรมการอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ค่ะ
นี่คือเหมือนหาเป้าหมาย
หาเป้าหมายใหม่
ใหม่นะครับอะไรอย่างถามเพิ่มเติมนิดนึงในช่วงที่มันเคว้งหรือมันท้อกันเนี่ยคุยกัน
ใช่ ครับ
ว่ายังไงบ้างอะครับบุญกับเปรม
ก็มานั่งคุยกันนะนั่งคุยกันไหม
อ่ะนั่งคุยดีกว่า
มานั่งคุยกัน
นั่งคุยก็คือตอนนี้นั่งคุยดีกว่า
นั่งคุยกันดีกว่า
เก้าอี้มานานแล้วนะครับเดี๋ยวเก้าอี้เหงา
ใช่ครับผม อ่า
ยังไงบ้าง
ก็เหมือนตอนนั้นเราถ่ายงานเสร็จนี่แหละแล้วเราก็มานั่งคุยกันที่โต๊ะหินกับเปรมว่าทำอะไรต่อดีวะเอาไงดีเอาไงกับชีวิตดีอะไรเงี้ยเปรมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
ใช่เพราะตอนแรกคิดว่า พูดตามตรงฮะคือผมจะอาจจะไม่ได้ทำวงการต่อตอนแรกคิดไว้
อืม อืมค่ะ
เล่นๆไม่เล่นแล้วฮะ
ตอนนั้นอาจคิดว่าอาจจะไปทางอื่นแล้ว
อาจจะ
อาจจะไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงแล้ว
อาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะพอได้คุยกับพี่บุญปุ๊บ
ก็อ้าวไหนๆแฟนคลับเราก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ยังไม่มีโอกาสที่เดินทางไปหาเขาเลย
ค่ะ
ใช่ฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากสานสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีตอนนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเคว้งหรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการกำลังใจ แฟนคลับทุกคนค่ะบอกเสมอว่าแค่หันหลังมาก็เจอพวกเขาแล้ว
ใช่
เป็นกำลังใจที่ดีของคุณได้
บางทีอาจจะไม่ต้องหันหลังเขาอาจจะอยู่ข้างหน้าคุณเลยก็ได้
นี่
อ๋อ
นี่แหละในวันนี้แหละ
ผมทัน
ถูกต้องไหมฮะทุกคนครับ
ถูกต้องนะทุกคนพร้อม support อยู่แล้วนะคะ
นะฮะอ ยู่ตรงนี้เสมออยู่แล้ว
ครับ
ฮะถ้างั้นในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงผลงานแล้วก็ทำความรู้จักบุ๋นเปรมให้มากขึ้นดีกว่านะ
ค่ะ
ได้ครับผม
ครับผม
นะ
ร่วมกันมาหลายโปรเจกต์แล้ว